คาวาซากิ ZX หก คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหัวเทียนกันนะ ลูกค้าเข้ามาก็คือรถมันมีอาการสะดุดสะดุดแล้วลูกค้าบอกว่าหัวเทียนก็ยังไม่เคยเปลี่ยน โอเค จัดให้ สภาพหัวเทียนประมาณนี้นะฮะ จะเปลี่ยนใหม่ เราใช้เป็นตัวเข็มไปเลยนะ สภาพกรอง ต้องเปลี่ยนนะครับ สภาพนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องสั่งของก่อน ของที่ร้านไม่มีตอนนี้ หัวเทียนที่เราจะใช้เป็นอิริเดียมเลยครับ ตัวนี้นะ หัวเข็มนะ ของใหม่นะครับ ทั้งหมดสี่ตัว กรองอากาศของเจ้า ZX หก คันนี้นะฮะ เปลี่ยนแล้วก็จบงานนะครับ แก้อาการกระตุกเวลาออกตัวนะครับ zx หก ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอลูกค้ามารับกลับบ้านนะฮะ แก้อาการคันนี้ก็ไม่ยากครับ มีเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็กรองอากาศนะครับ ก็กรองอากาศก็ค่อนข้างจะตัน หัวเทียนก็ ลูกค้าบอกว่ายังไม่เคยเปลี่ยนเลยก็นั่นแหละครับ เปลี่ยนปุ๊บหายปั๊บนะฮะ สนใจส่งซ่อมนะครับ G-Devil Shop Superbike นะฮะ ยินดีให้บริการ